ฟังกันใน part นี้กันก่อนก็แล้วกันเนี่ยนะฮะเหตุเรือล่มเกิด 29 กันยาที่ผ่านมาแม่น้ำสองสายมาประจบกัน คือย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 10 ปีที่ผ่านมา ผมย้อนกลับไปให้เลยนะฮะว่าในบริเวณนี้นั้นเคยเกิดอุบัติเหตุทางเรือมาแล้วกี่ครั้งและเมื่อไหร่บ้าง เริ่มกันตั้งแต่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะ 31 พฤษภาคมปี 2554 คุณผู้ชมฮะเรือบรรทุกน้ำตาล 3 ลำบรรทุกน้ำตาลทรายแดงกว่า 2 ตันครึ่ง ในเรือลำเดียวเนี่ยน้ำตาลทรายแดงเนี่ย2 ตันครึ่ง ออกจากอ่างทองมุ่งหน้าไปอินโดนีเซีย ไปไกลเลยฮะ มาถึงตรงจุดบริเวณเนี่ยแหละพบกันของแม่น้ำเนี่ยนะฮะ ก็ชนตอหม้อข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยา งานนี้มีผู้เสียชีวิต1 คนแต่โศกนาฏกรรมนี้นั้นก่อให้เกิดน้ำเน่าเสีย กระจายตัวไปเป็นบริเวณกว้าง ก็หลักการง่ายๆคุณผู้ชมฮะ เวลาคุณตั้งน้ำเปล่าไว้ที่ห้องกับตั้งน้ำหวานคือน้ำเชื่อมไว้ที่ห้องอะไรมันจะบูดก่อนกันน้ำเปล่าบางทีมันไม่บูดด้วยซ้ำอะแต่ไอ้น้ำที่มันมีน้ำตาลเนี่ยแบคทีเรียเขาชอบมากเลยนะฮะ พอ น้ำในแม่น้ำมันหวานปั๊บแล้วก็โวแป๊บเดียวละครับคุณผู้ชมครับ มันจะกลายเป็นน้ำเสียทันทีถ้าไม่เกิดการระบายนะโศกนาฏกรรมอีกครั้งหนึ่งครั้งใหญ่อยู่ในความทรงจำคือ 19 กันยายน ปี 2559 เรือเที่ยว2ชั้นบรรทุกชาวไทยมุสลิมฮะ ล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาหลังจากกลับจากการทำบุญกัน ที่มัสยิดตะเกียตำบลสำเภาล่มเหมือนกันฮะที่ตำบลสำเภาล่มเนี่ยแหละ ไปชนเสาเข็มกันที่เขื่อนหน้าวัดสนามชัยที่อำเภอบ้านป้อมพระนครศรีอยุธยาเรือก็จมอย่างรวดเร็วงานนี้โศกนาฏกรรมของแท้เพราะอะไรฮะ มีคนเสียชีวิตถึง28 คนในคราวเดียวกันถือว่าตายเยอะฮะ คราวนี้ทีมข่าวช่องวันของเราลงพื้นที่ไปและพูดคุยกับคุณเฉลิมพรพุ่มชะเอมอายุ 42 ปีบอกว่า ขับเรือลากจูงสินค้ามายาวนานกว่า 15 ปีแล้วแล้วเส้นทางการเดินเรือของอยุธยาป่าสักตรงนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นเส้นทางที่นักเดินเรือทุกคนนั้นทราบกันดีว่ามันมีอุปสรรคอย่างไร อุปสรรคก็คือบริเวณทางแยกเนี่ย3แม่น้ำเนี่ย ทางแยก3ทางแต่2แม่น้ำเนี่ยหน้าวัดพนัญเชิงครับเพราะว่าป่าสักเขามาบรรจบกับพระนครศรีอยุธยา ฤดูน้ำหลากนั้นน้ำจะแรงเหลือเกิน แล้วคนส่วนใหญ่รู้ว่าถ้าเรือมาถึงตรงนี้แล้วกำลังจะผ่านบริเวณวังน้ำวนตรงนั้นเนี่ย แล้วพระอาทิตย์มันกำลังจะตกดินเขาจะหยุดก่อนนะคุณเขาจะไม่ไหลเรือตรงนั้นผ่านกันตอนกลางคืนเพราะว่า เขากลัวว่าเขาจะไปไม่ได้เพราะว่าทัศนวิสัยมันไม่ดีก็จะไปกันในช่วงกลางวันเท่านั้นลองฟังเสียงเขาดูฮะ
มันก็ถามว่าต่างมันก็ต่างตรงที่ว่าหนึ่งคือน้ำมันวนน้ำมันเชี่ยว
อืม
แล้วมันเป็นทางที่ว่าน้ำมันประจบกัน
อืม
การเลี้ยงขบวนเรือเพื่อจะเข้ามันก็จะยากลำบาก
ค่ะ อืม
ก็คือว่ามันต้องใช้แบบก็คือ ความสามารถของในไทยทุกคนมีอยู่แล้วล่ะ
อืม
ครับ
ขอ
ก็ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับบางคนเขาก็จุดธูป
อืม
แต่ถ้านั่นเราก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกหลวงพ่อแค่นั้นครับแต่โดยมากก็เขาก็จะจุดธูปกัน
ค่ะ
ครับ
คำขอส่วนใหญ่คือ วิธีการพูด
ก็ขอให้ลูกเดินทางผ่านโดยปลอดภัยอย่าไม่มีภัยอันตรายอะไรเงี้ย
อืม
ให้หลวงพ่อคุ้มครองลูกด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ในพื้นที่เนี่ยท่านก็รู้ดีกันอยู่นะฮะอันนี้น้ำวนอันนี้ชัดนะชัดนะชัดชัดน้ำวนพลังจะเยอะนะครับ คือถ้าผมอธิบายง่ายๆคุณผู้ชมในทางวิทยาศาสตร์น้ำวนมันจะมีสองแบบ นะ มันจะมีแบบที่มาคนละทางกันถ้าสมมติผมอย่างนี้นะมาคนละทางกันพอมาสวนกันปั๊บช่วงที่สวนกันเนี่ยจังหวะที่สวนกันเนี่ย พื้นที่ตรงนี้มันจะเกิดน้ำวนพอน้ำมันสวนกัน นะหรือไม่นะครับพื้นที่สวนกันน้ำสวนกันคือน้ำข้างบนไปอีกทางน้ำข้างล่างไปอีกทางคราวนี้เกิดดูดลงล่าง นี่ก็คืออธิบายวิทยาศาสตร์ง่ายๆของน้ำวน ทำไมมันถึงเกิดน้ำวนมันเกิดมาจากปรากฏการณ์ตรงนี้แล้วน้ำวนตรงนี้ถือว่ายังไม่ได้เป็นน้ำวนที่ใหญ่ติดอันดับโลกนะฮะ แต่วันนี้ก็ไม่อยากเอามาให้ดูอ่ะเพราะว่าดูไปก็คุณก็จะเกิดความเศร้าเปล่าๆนะแล้วก็ในประเทศไทยมันไม่เกิดขนาดนั้นนะครับมันจะเกิดเฉพาะน้ำหลากฤดูน้ำหลากเท่านั้นนะฮะที่มันจะไปยากคือน้ำมันมามากแล้วก็ไหลแรง นะ อย่างในพื้นที่ก็มีหมู่บ้านหรือว่าตำบลที่มันมีชื่อ ดูไม่ค่อยจะเพราะพริ้งสนอหูเท่าไหร่อย่างเช่น ตำบลสำเภาล่ม หมู่บ้านสำเภาล่ม ไปถามเจ้าอาวาสวัดบางกระจะบางกระจะก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยมันจะมีตลาดอยู่ชื่อว่าตลาดบางกระจะมีแหลมบางกระจะนะยื่นออกไป ชาวบ้านชาวช่อง ปู่ย่าตายายเขาก็บอกแหลมกระจะเนี่ยแหละตัวดีเลยเดินเรือยากเหลือเกินตรงนั้นมีวัดฮะชื่อว่าวัดบางกระจะ ก็เล่าถึงสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าตำบลสำเภาล่มก็มาจากตำนานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนเรื่องเรือสำเภาขนสินค้าล่มพระครูบอกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นขนาดนั้นเพราะว่าเรือสำเภาในสมัยกรุงศรีอยุธยาไม่น่าจะเข้ามาในอ่าวไทยแล้วเข้ามาลึกได้ในแผ่นดินถึงตรงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลองฟังพระท่านฮะ
เมื่อเรือพ่วง เดินทางมาถึงเนี่ยก็ ยากลำบากในการเดินทาง แล้วก็จะเกิดอับปางบ่อยครั้ง บ่อยครั้ง ในสมัยก่อนนี่เป็นเรือไม้ก็จะล่มทุกปี และล่าสุดนี่ก็คือเรือ เรือดึงสินค้าขนาดใหญ่เกิดล่มที่หน้าวัดบางกระจะและก็วังน้ำวนตำบลสำเภาล่มอีก ซึ่งเรือลากจูงขนาดใหญ่ที่เขาเรียกกันว่าเรือไอ้โม่งเนี่ยมันไม่เคยล่มเลยตั้งแต่เขาเริ่มผลิตกันมาเป็นการล่มครั้งแรก ก็เลยพาเป็นการตอกย้ำนะคำว่า สำเภาล่มตำบลสำเภาล่มเข้าไปอีกว่าเป็นดินแดนที่มีเรือล่มบ่อยๆลงมารับ
เนี่ยพระท่านก็บอกแบบนี้นี่ก็คือประวัติศาสตร์ว่าทำไมจะต้องเป็นการไปสร้างวัดอยู่ตรงนั้นเป็นการแก้เคล็ดอะไรหรือเปล่าไม่ใช่อะฮะนี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติล้วนๆผมใช้คำนี้ ไม่ได้มีตัวตายตัวแทนไม่ได้มีอะไรอยู่ใต้น้ำไม่ได้มีผีพรายมาดึงคนลงไปจากเรือไม่ได้ดึงให้เรือจมไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของฝีไม้ลายมือในการเดินเรือมากกว่านะฮะใช้คำนี้นะครับเพราะว่าคนที่ส่วนใหญ่ผ่านมาแล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคืออาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ ในการเดินเรือผ่านร่องน้ำบริเวณนี้เขาว่ากันประมาณนั้น แต่ว่าสำหรับอุบัติเหตุในครั้งนี้นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกิดมาจากสาเหตุของฝีไม้ลายมือแต่มันเกิดจากการที่เรือแต่ละลำนั้นมันไม่ได้เป็นเอกเทศเป็นปัจเจกของแต่ละลำอ่ะ ถ้าจะให้คุณผู้ชมดูภาพคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าคือถ้าเรือมาลำเดียวมันโอเค แต่ถ้าเรือมาหลายลำอ่ะมันบางทีมันไม่โอเคบวกกับมีเชือกที่ติดอยู่แล้วใครหลายคนถามว่าเชือกตัดได้ไหมโอ้โหคุณตอนนั้นใครจะมีเวลามาตัดเชือกอ่ะเชือกขนาดนี้นะ เชือกอ่ะ เชือกประมาณ ความเส้นผ่านศูนย์กลางของเชือกผมอยากให้คุณนึกถึงกระป๋องน้ำอัดลมเชือกมันหนาขนาดนั้นน่ะ แล้วมันตึงมากนะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณมีกรรไกรหรือว่าคุณมีมีดพระอยู่บนเรือแล้วคุณจะเอามาตัด มันไม่ได้ง่ายๆนะฮะนี่คือภาพปฏิบัติการการกู้เรือครับคุณผู้ชมครับตรงบริเวณวังน้ำวนตรงนั้นเจ้าพระยาก็คือเจ้าพระยาที่ไหลมาจากทางเหนือ ก่อนจะมาถึงตรงนี้นะฮะ นะก่อนจะมาถึงแยกตรงนี้เนี่ยนะไหลมาจากทางแม่น้ำทางด้านซ้ายบนเห็นไหมครับไหลมาปั๊บลงล่างมาจะเห็นคำว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นน่ะถ้าขับเรือลงมาปั๊บก็คุณก็จะเจอกับปทุมธานีนนทบุรีนะฮะ แต่ถ้าคุณแยกเลี้ยวขวาออกไปอันนั้นคุณจะขึ้นป่าสักชลสิทธิ์นะ แม่น้ำป่าสักซึ่งจะไปเจอกับป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แผนปฏิบัติการก็คือเอาเรือทั้งหมด5ลำแล้วก็ผูกกับเรือที่อยู่ใต้น้ำที่จมไปแล้วนะฮะ แล้วก็ลากไปลาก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 ไปวิธีการในการที่จะจูงลากก็คือ ดำน้ำไปอยู่ตอนนี้แบบที่คุณบอลบอกอ่ะ ก็จะมีนักประดาน้ำเอาเชือกลงไปไปเกี่ยวไว้ที่ซากเรือ เนี่ยเกี่ยวไว้ เกี่ยวไว้จนได้ครบทั้งหมด5เส้นนะฮะ ทั้งหมด5เส้นผูกกับเรือ5ลำแล้วเรือ5ลำก็จะลากไป ช่วยกันลาก ช่วยกันลาก ลากไปถึงโรงแรมอยุธยาริเวอร์วิวซึ่งเขาสำรวจกันแล้วว่าแม่น้ำตรงนี้สงบหน่อย นะทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างน้ำไหลไปในทางเดียวกันไม่ปนเป ไอ้ตรงวังวนตรงนั้นมัน คุณเข้าใจไหม คือลงไปแล้วมันงงไปหมดว่ามันจะอยู่ตรงไหนยังไง มันโดนบีบมันโดนอัดมันทิศทางมันมั่วแต่ตรงหน้าบริเวณโรงแรมอยุธยาริเวอร์วิวนี่เขาไปทางไหนเขาก็ไปทางนั้นเราก็เดาได้ว่ายังไงแล้วจากนั้นค่อยลงไปข้างล่าง แล้วก็ค่อยดึงเรือขึ้นมานะฮะ เอาเรือขึ้นมาอย่างน้อยต้องเอามันขึ้นมาบนบกให้ได้ แล้วก็จะไปเจอกับอะไรก็ไม่ทราบก็ดูกันอีกทีนะฮะ จะเจอซากคนหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางค่ำกลางคืนผมอ่านข่าวก็บอกว่าเจอแล้วคนหนึ่งปรากฏตื่นมาอ้าวไม่เจอซะอย่างนั้น กลายเป็นเรื่องอื่นกลายเป็นศพอื่นหรือเปล่าอย่างไรว่ากันต่อไปนะฮะ นี่คือทั้งหมดของเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นตำนานหรือว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำวนก็สรุปกันไปตรงนี้แล้วผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องพิเศษใดๆที่พิเศษคือปีนี้เกิดกับเรือที่ปกติแล้วไม่เกิด นะเพราะส่วนใหญ่แล้วเรือที่ล่มตรงนั้นคือเรือไม้เป็นเรือเก่า แต่มักไม่ค่อยเกิดกับเรือยนต์ที่มีขนาดใหญ่นะฮะอ้าวในเวลาพักกันสักครู่ครับ